ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ อ่าเดี๋ยวพี่มาดูกัน องค์แรกก่อนเลยนะพี่เนาะวันนี้มีหลากหลายเหมือนเดิมครับพี่นี่ครับพี่อันนี้ผมมีพระชัย อันนี้เป็นพระชัยพี่เนื้อสำริดนะ เป็นพระชัยพี่ นี่ พระชัย อยุธยา เนื้อสำริดเป็นพระกุนะพี่นะ สำริดขี้กุเดิมๆเลยพี่ไม่ได้ล้างไม่เคยเช็ดอะไรเลยครับนี่เดิมๆครับนี่ นี่พี่ เอาเจ็ดร้อยบาทครับพระชัยน่าใช้มาก ปลายทางบวกห้าสิบบาทเอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ดูกันต่อนะจ๊ะ พระปิดตาเนื้อโลหะหลวงพ่อแก้ว เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะเป็นพระบูชานะพระปิดตาสวยงามมากพี่หลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพี่ เป็นพระปิดตาสังกระจาย สวยงามมากครับ นี่ อุดก้นดินไทยพี่ หายากนะพี่นะขนาดบูชานะพี่ นี่ครับพระปิดตาโชคลาภชั้นหนึ่งเลยพี่ หลวงพ่อแก้วครับพี่หายากนะครับพี่เก่าปึ๊กเลย เอาเก้าร้อยบาท เอาเก้าร้อยบาทครับปลายทางบวกห้าสิบบาท โอนเงินสดเอาเก้าร้อยบาทครับชอบโทรมา ชอบแอดไลน์มาจ้า ผมมีพระบูชาห้านิ้ว พระบูชาห้านิ้วหลวงพ่อทบวัดชนแดน พระบูชาห้านิ้วครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท สายหลวงพ่อทบไม่ควรพลาดครับหายากนะ พระบูชาหลวงพ่อทบไม่เคยได้มาเพิ่งได้มาครั้งแรกนี่พี่ สวยงามมาก เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อยครับวันนี้มีหลากหลายชอบองค์ไหนก็โทรมานะจ๊ะ หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด สามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่งมาตัก องค์ใหญ่ หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดครับพี่ นี่ครับพี่ เป็นพระบูชาสองสี่เก้าเจ็ดหลวงปู่ทวด นี่ครับพี่ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับหลวงปู่ทวดขนาดบูชาครับ ลองเข้าไป search ดูข้อมูลใน Google ได้เลยจ้ะ พระหลักล้านหลักแสนไม่ขายครับขายพันห้า <coughs> ขอโทษทีนะครับพี่ ต่อครับพี่ ท้าวเวสสุวรรณพี่ ยังเหลือองค์เดียวนะพี่นะเนี่ยองค์เดียวเหลือครับ แล้วองค์นี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยพี่เพิ่งมาไลฟ์ครับเนี่ย อี พี ที่ผ่านมาขายหมดเกลี้ยงเลยไลฟ์ขายหมดแล้วพี่ไม่เหลือแล้วมีองค์เดียวนี่ครับ เอาเก้าร้อยบาทครับพี่เนื้อสำริดสนิมหยก ยุคทวา ท้าวเวสสุวรรณของเก่าของโบราณ เอาเก้าร้อยบาทเอาเก้าร้อยบาทมีองค์เดียวครับเอาเก้าร้อยบาทชอบโทรมา add ไลน์มาจ้า เดี๋ยวดูกันต่อนะ ช่อเล็กเก้าองค์หลวงพ่อเดิมครับ ช่อเล็กหลวงพ่อเดิมครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่หลวงพ่อเดิมครับเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมครับพี่มีช่อเล็กครับเจ็ดร้อยช่อนี้มีเก้าองค์ เอาเจ็ดร้อยบาทครับช่อหลวงพ่อเดิมครับพระหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับปลายทางบวกห้าสิบบาท หลวงพ่อเงินวัดบางคลานช่อเล็ก ช่อนี้มีเก้าองค์ครับ ช่อนี้มีเก้าองค์ครับ ช่อนี้เอาเจ็ดร้อยบาท ช่อเก้าองค์ครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับปลายทางบวกห้าสิบบาท ชอบองค์ไหนก็โทรมา หลวงปู่ทวด เตารีด นี่ครับ ยกช่อตัดเดือยเนาะแทงตะไบ นี่ครับ หลังเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ มีช่อเล็กครับเอาเก้าร้อยบาท ปีศูนย์ห้า เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ สวยงามมากครับ ปลายทางบวกห้าสิบบาท อ้าวนี่ครับพี่ นี่พระกิ่งวัดบวร นี่ พระกิ่งวัดบวรพี่ ช่อนี้มีสิบเก้าองค์เอาหนึ่งพันสองร้อยบาท ช่อนี้มีสิบเก้าองค์เอาหนึ่งพันสองร้อยบาท พระกิ่งวัดบวรจ้ะ ช่อนี้มีสิบเก้าองค์ครับเอาหนึ่งพันสองร้อยบาท เอาหนึ่งพันสองร้อยบาท ชอบโทรมาครับแอดไลน์มาครับพี่ <coughs> ชอบโทรมาครับแอดไลน์มาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่แล้วผมมีพระบูชาดูกันต่อนะ พระบูชาสวยงามมาก เอาองค์แรกก่อนเลยพี่ สุโขทัยนะเนี่ยฮะ สุโขทัยฐานสูงสามขา สุโขทัยสามขา สวยงามมากครับพี่ ผิวพรรณยังสวยเลย นี่ เอาพันห้าหน้าตักห้านิ้ว พระสุโขทัยสามขาหน้าตักห้านิ้วเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะ สวยงามมากครับพี่นี่ ก้นดินไทย โอ้โหพี่ดูดินดิสุดยอด หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้านิ้ว ปลายทางนะครับปลายทางบวกห้าสิบบาท ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะพี่ ถ้าเก้านิ้วถึงจะบวกร้อยพี่ เพราะโอ้โหค่าส่งแพงเหลือเกิน เนาะพี่เนาะนี่ครับ นี่ พี่ดูครับ พระคันธราช พระคันธราช พี่ดูครับพระพุทธเจ้าพระคันธราช นี่ยุคทวาวดีพี่สนิมหยก นี่ครับปางประธานพรด้วย ขี้กุเดิมๆเลยพี่ โคตรสวยเลย พระหลักแสนเลยแบบนี้ครับพระหลักแสนแต่ผมเอามาไม่แพงพี่ดูครับ ชิกุเดิมๆเลยพี่ไม่เคยล้างเลยพี่ดูครับ นี่ครับพี่ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทผมไม่รู้ว่าไรผิดราคาเปล่านะเพราะเผื่อสองพันเลยเนี่ย ผมจำราคาไม่ได้ แต่ผมขายพันห้าพอปลายทางก็บวกเพิ่มเหมือนเดิมครับ โคตรน่าใช้เลยพี่น่าเก็บ น่าเก็บครับ ดูพี่ มีหลวงพ่อเดิมกงจักรนารายณ์ มีสองด้ามห้านิ้วด้ามไม้ฝักไม้แหนบเงิน ไปดูครับลายกงจักรนารายณ์นะ นี่ลายกงจักรนารายณ์ที่ด้ามที่หนึ่ง อันนี้ด้ามที่หนึ่ง ห้านิ้วพี่ เอาพันห้า ลายกงจักรนารายณ์ห้านิ้วเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท ด้ามไม้ฝักไม้แหนบเงินอันนี้ด้ามแรกนะพี่นะ ลายกงจักรนารายณ์ครับ ด้ามที่สอง ด้ามไม้ฝักไม้แหนบเงินมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ลายกงจักรนารายณ์ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ พระพุทธชินราชพิธีจักรพรรดิปีหนึ่งห้าบล็อกวงเดือน นี่ สวยงามมากนี่โคตรสวยเลยพี่ เป็นเนื้อนวะเนี่ยพี่นะองค์นี้จะแก่เงินนะโคตรสวยเลยพี่ นี่สวยมาก นี่หลังแบบนี้เนื้อนวะ องค์นี้จะแก่เงินปีหนึ่งห้าพี่ เอาพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท อันนี้เสือหลวงพ่อวง เสือหลวงพ่อวงครับ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ตะกรุดหลวงปู่ใจวัดเสด็จ นี่จานมีจานเลยพี่นะ ตะกรุดหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับจานรอบๆเต็มเลย ตะกรุดหลวงปู่ใจพี่นี่ครับเอาทองแดงเอาเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อย เดี๋ยวหลวงปู่ทวดพี่ขี่คอครับ ขี่คอปู่ทวดครับหลังสถูป เอาหกร้อยพี่ นี่วัดปากน้ำรุ่นแรกครับ เลี่ยมพลาสติกเปิดหน้า เหรียญวัดปากน้ำรุ่นแรกครับเอาหกร้อย หกร้อยครับพี่ ผมมีตะกรุดโทนหลวงพ่อเดิม ตะกรุดโทนนั้นตะกรุดโทนพี่ นี่มีลูกขั้น เอาเจ็ดร้อยพี่ตะกรุดโทนมีดอกตะกรุดดอกเดียวเนี่ยพี่ ตะกรุดดอกเดียวเขาก็เรียกว่าตะกรุดโทนนะ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อเดิมครับเอาเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อเดิม นี่เพราะว่าผมมีตะกรุดแบบห้อยสร้อยพี่ เดี๋ยวพี่เอาหกร้อยครับพี่หกร้อย น่าใช้พี่ น่าใช้มาก เอาหกร้อยจ้ะพี่หกร้อยบาทครับ นี่ใครหาพ่อเงินกูนี้ไม่ควรพลาดพี่ นี่พี่หลวงพ่อเงินกูวัดขวางพิมพ์ใหญ่ฐานสูง นี่วัดขวางนะพี่ เห็นไหมแป๊บนึงครับแบบซูมใหม่ หายากนะพี่เอาเก้าร้อยหลวงพ่อเงินออกวัดขวางนะพี่กูวัดขวางนะฐานสูงนะพี่เอาเก้าร้อยหายากนะพี่หายากจริงๆนะ นี่อันนี้อีกหนึ่งพิมพ์พี่ หลวงพ่อเงินกูวัดขวางนี่ฐานเตี้ย วัดขวางพี่หายากนะ นี่ครับพี่หลวงพ่อเงินกูวัดขวางหายากมาก เอาเก้าร้อยครับ เอาเก้าร้อยครับ เอาเก้าร้อยบาทครับ หลวงปู่ทวดเบตงมียาแดงครับพี่เอาเก้าร้อย เนื้อนวะนะพี่นะองค์นี้สวยมากมียาแดงด้วย นี่พี่ นี่พี่เอาเก้าร้อยครับเนื้อนวะเอาเก้าร้อยครับ โห นี่แหละพี่นี่พระชัยวัฒน์ หลวงพ่อเดิม พระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมออกวัดกุดโง่นะเราจำไม่ผิดเหรอพี่สวยมาก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ แต่ไปออกอีกวัดหนึ่งเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เพิ่งได้มาเลยพี่โคตรสวยเลย หลวงพ่อเดิมครับพี่ เอาเลขมงคลนะเอาเลขเก้าร้อยพอพี่เอาเก้าร้อยเพิ่งได้มา เอาเก้าร้อยครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์เอเนื้อนวะมีค่าเบ้าขี้บล็อก พิมพ์เอเนื้อนวะหลวงปู่ทวดครับ เอาหนึ่งพันบาท เนื้อนวะเอาหนึ่งพันบาท หลวงปู่ทวดพิมพ์เอครับเนื้อนวะเอาหนึ่งพันบาทมีค่าเบ้าขี้บล็อกแล้วเป็นพิมพ์หัวเรือด้วยเนี่ยหัวเรือครับ หัวเรือหัวกระดก นี่ เอาหนึ่งพันบาท พระพุทธชินราชอินโดจีนหน้านางสังกติยอดนิยม มีโค้ด เอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะ พระล่วงสนิมแดง หลังรางปืน เดี๋ยวพี่เอาหกร้อยหกร้อย เอาหกร้อย หกร้อยบาทครับพี่ นี่ได้มาใหม่ใต้ฮกกงพิมพ์ใหญ่นะเขาก่อนขายไปพิมพ์เล็กนี่พิมพ์ใหญ่ พระจีนพี่เอาหกร้อยใต้ฮกกงวัดสุทัศน์ หล่อโบราณพระจีนพี่ ออกวัดสุทัศน์ เอาหกร้อยหกร้อยบาท เหรียญพ่อท่านขายหันข้าง เหรียญพ่อท่านขายหันก้างพี่ จะเก่าๆหน่อยนะ เอาหกร้อยบาทหกร้อยครับ นี่เหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นสาม เอ้ย พาปากอ่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์โทษทีพี่ปีศูนย์แปด รุ่นเลื่อนครับ สวยงามมากพี่เนื้อทองแดงครับ สวยงามมากครับพี่เหรียญนี้ผมเอาเก้าร้อยนะ เอาเก้าร้อยนี่เลี่ยมเลนด้วยแล้วพระสวยงามมาก เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ น่าใช้ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พี่หรือเหรียญพระปาก สวยงามมาก เอาเก้าร้อยครับ เอาเก้าร้อยบาท อี พี นี้ผมต้องกล่าวสวัสดีนะครับพี่พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับพี่